เรื่องเล่าหลังไมค์ หลังไมค์บันเทิง ขอเสนอ เชื้อสายปอบ บ้านทุ่งศีรกัน เป็นหมู่บ้านในชนบทแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน ห่างจากความเจริญมาก พื้นที่โดยรอบจะเป็นป่าไม้ ชาวบ้านส่วนมากจะทำสวนทำไร่ แล้วก็ทำนาเป็นหลัก ยายจวง เป็นหญิงชราที่น่าสงสารคนหนึ่ง ชาวบ้านทุกๆคน ต่างก็รังเกียจแก เพราะแกดันเกิดมาเป็นลูกของยายจัน ที่เป็นแม่มดหมอผี เกลียดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย เล่าสืบต่อๆกันมา จนชั้นลูกหลาน ว่ายายจวง เป็นลูกแม่มดหมอผี ก็เหตุเพราะ ยายจันแกเลี้ยงผี และเป็นเหมือนกับ ปอบผีฟ้าอะไรทำนองนั้น ตอนยายจวงยังเป็นเด็กนั่น แกอาภัพ เพราะชาวบ้านต่างสงสัยกันว่า ยายจวงถูกปอบเข้าสิง ยายจวงเองก็ทำอะไรที่แปลกๆ เช่น ชอบเข้าไปขโมยผลไม้เน่าๆ ออกมาจากสวนของชาวบ้าน เท่านั้นก็ยังไม่พอ ตอนที่ยายจวงยังเด็กอยู่นั้น แถวบ้านยายจวงเขาจะมีโรงฆ่าสัตว์ขนาดเล็กๆ แบบทำกันเป็นครอบครัว และสถานที่อย่างนี้ ใครๆก็รู้กันดีว่า จะต้องมีเศษของเนื้อสัตว์บ้าง เครื่องในบ้าง ยายจวงก็แอบไปขโมยมา พอถูกจับได้ ยายจวงก็อ้างว่า จะเอามาเล่นขายของ จะมีเด็กที่ไหนเล่นอะไรที่แปลกประหลาดอย่างนี้ ที่สำคัญคือเศษเนื้อ และเครื่องในสัตว์นั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยอีกด้วย จนยายจวงโตเป็นสาว อาการแบบนี้ก็หายไป ชาวบ้านแทบจะลืมเลือน เรื่องราวอันนี้ของยายจวงไปอย่างสนิท จะมีก็แต่เพียงตาอ่ำ ที่เคยหลงรักยายจวงมาตั้งแต่สาวๆ เหตุการณ์ผ่านไปหลายต่อหลายปี มาวันหนึ่ง ยายจวงได้เสียชีวิต จากการตายไปของยายจวง สร้างความเสียใจให้แก่ตากลม ผู้เป็นผัวอย่างมาก ส่วนตาอ่ำกลับคิดว่า ตายไปได้ก็ดี หมดสิ้นเวรกรรมกันไป อยู่ไปก็มีแต่สร้างความเจ็บปวดช้ำใจให้แก่ตาอ่ำ ทั้งรักและบูชา แต่ยายจวงกลับมองไม่เห็นความรักอันแท้จริงของตาอ่ำ หนีไปแต่งงานกับตากลม จนตาอ่ำต้องตรอมใจและแต่งงานกับหญิงงามต่างแดนเพื่อรักษาแผลใจ งานศพของยายจวงก็ทำกันแบบง่ายๆ สวดเพียง3 วันก็เผาเลย ในรุ่งขึ้นอีกวัน มีชาวบ้านมาร่วมงานเผาศพยายจวงกันมาก ไม่เว้นกระทั่งตาอ่ำถึงจะแค้นที่ถูกตัดรักแต่ตอนหนุ่มๆ แต่เหตุการณ์มันก็ล่วงเลยผ่านมาจนกระทั่งต่างฝ่ายต่างมีลูกหลานกันเต็มบ้านเต็มเรือน สำหรับชาวบ้าน ถึงจะรังเกียจและกลัวยายจวง แต่เมื่อยายจวงตายจากไปแล้ว ความรู้สึกอันนั้น ก็พลอยจางหายไปด้วย บ่าย 3 โมงเย็น ได้เวลาที่จะต้องเผาศพยายจวงแล้วพาศพวนรอบเมรุครบ3 รอบแล้ว จึงพาศพขึ้นเมรุ ยังไม่ทันจะถึงเมรุ เหตุการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้นมาเสียแล้ว เสียงดังโครกครากจากในโลงศพพวกยกโลงศพพากันหยุดชะงักกลางวันแสกๆยังพากันขนลุกได้ เสียงโครกครากแล้วก็เงียบลงแต่กลับมีเสียงของยายจวงเข้ามาแทน คราวนี้พวกแบกโลง ต่างทำท่าจะทิ้งโลงยายจวงกันจริงๆ แต่ตากลมเดินเข้ามาห้ามไว้ อย่าทิ้งโลงเมียข้า ค่อยๆวางลง พวกแบกโลงค่อยได้สติ ค่อยๆวางโลงลงกับพื้น แล้วต่างฝ่ายก็ต่างพากันเผ่นไปยืนไกลๆ ตอนแรก ไม่มีใครกล้าเข้าไปดูมีเพียงตากลมคนเดียวเท่านั้นที่กล้าเข้าไปดู ตากลมชะโงกหน้าดู แล้วตากลมก็ต้องยิ้มอย่างเต็มหน้า ร่างของยายจวง นอนลืมตาโพลง ริมฝีปากขยับไปมาเหมือนจะพูดแต่แล้วก็ไม่พูดยายจวงยายจวงแกไม่ตายแล้วใช่ไหมข้าดีใจจังเลยตากลมพูดอย่างดีอกดีใจแต่ยายจวงยังคงนอนลืมตาโพลงนิ่ง ไม่พูดจาใดๆตากลมก็เลยเข้าใจไปเองว่ายายจวงอาจจะกำลังตระหนกตกใจอยู่จึงเอื้อมมือไปดึงร่างของยายจวงขึ้นจากโลงศพพายายจวงไปนอนที่ใต้ต้นโพก่อนมีลูกๆหลานๆช่วยกันบีบนวดเฟ้นยายจวงเป็นการใหญ่ ส่วนตากลมเองก็หายาดมยาหม่อง มาให้ยายจวงสูดดม ลูกๆหลานๆทุกคนต่างถามยายจวงกันไปว่าเจออะไรมาบ้าง เพราะเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่มักจะพูดกันว่า คนที่ตายแล้วฟื้น ส่วนมากจะได้ไปพบกับยมพบาลหรือญาติญาติที่เสียชีวิตไปแล้วบ้างแต่ยายจวงนิ่ง ไม่ยอมพูดจาใดๆ กับลูกหลานคนใดสักคนเลยหรือแม้แต่ตากลมเองยายจวงยังมองหน้าเหมือนคนไม่รู้จักแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับยายจวงก็ตามที สำหรับตากลมและลูกๆหลานๆยายจวงก็ยังคงเป็นยายจวงที่รักสำหรับทุกๆคน ยายจวง ถูกตากลมและบรรดาลูกๆหลานๆ พาตัวกลับมายังบ้าน ลูกๆหลานๆต่างเอาใจ จัดหาข้าวปลาอาหารให้อย่างดี ให้แก่ยายจวงเพื่อเป็นการรับขวัญ แต่ยายจวงกลับนิ่ง ไม่พูดไม่จา แล้วก็ไม่ยอมกินข้าวปลาอาหารที่ลูกหลานจัดหามาให้อีกด้วย ซ้ำร้ายไปกว่านั้น เคยนอนมุ้งเดียวกันกับตากลมก็ไม่นอน แยกตัวไปนอนอยู่ที่นอกชานคนเดียว ตากลมเองก็เป็นห่วง แต่ก็ไม่กล้าขัดใจ บ้านของยายจวงกับบ้านของตาอ่ำต่างก็มองเห็นกันและกัน แบบบ้านใกล้เรือนเคียง ตาอ่ำยืนอยู่ที่นอกชานเรือนของตาอ่ำ และมองมายังนอกชานเรือนบ้านของยายจวง ก็เห็นทุกอย่าง ซ้ำก็ยังไปเหมือนเมื่อตอนยายจวงเป็นเด็กอีกด้วย ตาอ่ำชักใจคอไม่ดี ยิ่งชบาลูกสาวคนเล็กของตาอ่ำ เพิ่งจะคลอดลูกอีกด้วย เหตุการณ์ในสมัยที่ยายจวงเป็นเด็กก็ผุดขึ้นมาในความรู้สึกนึกคิดของตาอ่ำ ตาอ่ำก็ยิ่งกลัว หากยายจวงที่ตายไปแล้วฟื้นขึ้นมา จะกลับมาเป็นผีปอบอีก คืนนั้นทั้งคืน ตาอ่ำก็ไม่เป็นอันหลับอันนอน ต้องคอยลุกไปดูชบาอยู่ไฟอยู่เรื่อยๆ จะพึ่งลูกเขย ให้ช่วยดูเมียของมัน ก็เป็นเรื่องยากยิ่งนัก เพราะมันเป็นคนขี้เกียจ ขี้เกียจชนิดว่า สุนัขยังอายเลยทีเดียว ตาอ่ำ มามองดูชบาอยู่ไฟ แล้วก็อดที่จะไปแอบมองดูยายจวงที่กางมุ้งนอนอยู่ที่นอกชานบ้านไม่ได้ มองไปเห็นร่างยายจวง นอนตัวแข็งทื่อ เหมือนจะไม่มีลมหายใจ คล้ายกับศพ ตาอ่ำก็ยิ่งขาแขนสั่น รีบกลับไปเติมฟืนไฟให้กับแก่ชบาอีกครั้ง และกระซิบกับชบาเบาๆว่า ชบา เดี๋ยวพ่อจะไปนอนก่อนนะ แต่ถ้ามีอะไรผิดปกติ หรือผิดสังเกต ตะโกนเรียกพ่อได้เลยนะลูก พ่อจะรีบมาดู จ้ะพ่อ พ่อไปนอนเถอะจ้ะ ชบาบอกพ่อเสียงแผ่วเบา แล้วตาอ่ำก็กลับไปนอน แต่ก็นอนไม่หลับ ใจมันยังห่วงห่วงอยู่กับหลานที่เพิ่งเกิดได้มาไม่กี่วัน ตกดึกตาอ่ำสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงหลานสาวร้อง ตาอ่ำคิดเองว่าที่หลานร้องก็คงเพราะที่นอนเปียกฉี่ของตัวเอง จะเรียกลูกเขยให้ไปดูลูกสาว ก็รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นเรื่องที่ยากยิ่ง ทำเองดีกว่า ตาอ่ำจึงลุกจากที่นอน และเดินไปที่มุ้งของเด็กอ่อน พอเปิดมุ้งเด็กอ่อนขึ้นมาเท่านั้น ตาอ่ำถึงกับสะดุ้งโหยง เพราะทารกน้อยร่างเต็มไปด้วยเลือดสดๆ ที่ท้องก็เหมือนจะถูกกัดกินที่หน้าท้อง เครื่องในไม่มีหลงเหลือ ตาอ่ำแทบจะเป็นบ้า สงสารหลาน ได้แต่ร้องไห้โฮอย่างเจ็บแค้นใจกับลูกเขย ที่ไม่ช่วยแกดูแลลูกเมียของมัน ข่าวการตายของหนูน้อยทารก แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ต่างก็พูดกันไปต่างๆนานาว่า ตามความคิดของแต่ละคน ไม่มีใครคิดกันเลยสักคนว่า อาจจะเป็นที่เชื้อสายปอบได้หวนกลับคืนร่างยายจวงอีก มาคิดอีกที ตอนที่ยายจวงเป็นปอบในตอนนั้น ยายจวงก็ยังเด็กอยู่ ตาอ่ำคิดอย่างเจ็บปวดแต่ก็ไม่กล้าพูดให้ใครต่อใครฟังได้แต่เก็บความคิดนั้นไว้กับใจของแกคนเดียว ที่บ้านของยายจวง ตากลมแอบสังเกตผ้าปูที่นอนของยายจวง เปื้อนเลือด ตากลมจึงถามว่าเลือดอะไร ยายจวงก็ไม่ตอบ นั่งจ้องหน้าตากลมเหมือนจ้องหน้าศัตรูคู่อาฆาตแค้น ตากลมเองก็ชักเริ่มจะชินชา อาการกิริยาอันนี้ของยายจวงขึ้นมาเสียแล้ว ก็นับตั้งแต่ที่ฟื้นขึ้นมาจากความตายนี่แหละ อาการของยายจวงจึงเป็นอย่างนี้แต่เช้าจรดเย็นกล้วย หลานสาวคนโตของตากลมกับยายจวงจัดหาข้าวปลาอาหารมาให้แก่ยายจวงเหมือนเคย แล้วยายจวงก็เหมือนเดิม ไม่ยอมกินข้าวปลาซ้ำจ้องมองหน้าหลานสาวเหมือนเจอศัตรูกล้วยก็ชักจะเดือดดาลขึ้นมาบ้างแล้ว ทำดีเหมือนไม่ได้ดี นั่งจ้องมองอยู่นั่นแหละกล้วยจึงอดใจไม่อยู่ ที่จะตวาดยายจวงไปยายตกลงจะกินหรือไม่กินข้าวเนี่ย ยายจวงยังคงนั่งนิ่งแต่แววตาก็ยังคงจ้องมองกล้วยอย่างอาฆาตไม่พูดไม่จาจะกินหรือไม่กินก็ไม่พูดแล้วจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงถ้ายายจะไม่กินอะไรเลยน่ะหรือว่ายายอยากจะกินเลือดกินเนื้อกินตับไตไส้พุงแทนหรือไงกล้วยตวาดอย่างลืมตัวเพราะต้องทำกับข้าวกลับปลาดีๆให้กินแล้วยังทำเหมือนกับเห็นศัตรูตกลงจะไม่กินใช่ไหมได้งั้นก็ไปเที่ยวหาตับไตไส้พุงกินเอานะแต่อย่ามาหาที่บ้านเชียว กล้วยปกติก็เป็นเด็กสาวที่เอาแต่ใจอยู่แล้ว บ่นพึมพำแล้วก็ยกสำรับกับข้าวกลับเข้าไปเก็บในครัวแต่ก็รู้สึก เสียวๆสันหลังอยู่เหมือนกันเพราะความรู้สึกมันเหมือนกับมีดวงตาใครจ้องมองตามหลังมาอย่างอาฆาต พอตกดึกคืนนั้น แม่หอมแม่ของกล้วย ก็ร้องกรีดขึ้นมาอย่างสุดเสียง จนทุกๆคนในบ้านพากันตื่นนอนกลางดึก และวิ่งกรูเข้าไปในห้องของกล้วยกล้วยนอนสิ้นลมหายใจ หน้าท้องเวอะหวะ เลือดเต็มที่นอน พ่อพ่อกล้วยมันตายแล้วหอมพูดปนเสียงสะอื้นตากลมพยักหน้าพ่อเห็นแล้วทุกๆคนตามพ่อมาพ่อคิดว่า เราอาจจะได้รู้อะไรบ้าง ตากลมพูดอย่างมีความหมาย แล้วเดินนำหน้าลูกๆหลานๆมาที่นอนชานเรือน ระหว่างที่เดินไปนั้น ตากลมก็ชี้ให้ลูกๆหลานๆได้ดูรอยเลือดหยดไปตามพื้นกระดานและรอยเลือดนั้น ก็มาหยุดอยู่ที่มุ้งของยายจวง ตากลมเปิดมุ้งพรวด เห็นยายจวงนอนลืมตาโพลงมือและปากยังมีรอยคราบเลือดสดๆติดอยู่ทุกคนยืนตัวชามีเพียงแม่หอมที่ถลาเข้าไปหายายจวง แม่ แม่ทำกล้วยมันทำไมแม่หอมพูดแล้วก็ร้องไห้โฮเริ่มทำอะไรไม่ถูกคนร้ายคือแม่คนที่ตายคือหลานเป็นลูกของหนูนะแม่ไปเอาเชือกมาให้ตาเดี๋ยวนี้ ตาจะมัดยายของพวกเองไว้ก่อน ตากลมประกาศเสียงดังลั่น บรรดาหลานชายที่ยืนตะลึงเงงงันอยู่ ต่างก็รีบวิ่งไปหาเชือกมาให้ตากลมแต่พอวิ่งกลับมาหาตากลมพร้อมกับเชือกบรรดาหลานชายก็ไม่พบร่างของยายจวงเสียแล้ว ตาตา ยายหายไปไหนซะล่ะ เจ้าหลานชายคนโตถาม กระโดดหนีไปแล้ว ตากลมบอกอย่างเศร้าๆการตายอย่างน่าสยดสยองของกล้วยแพร่กระชอนไปทั่วเหมือนกับการตายของหลานตาอ่ำตาอ่ำมาดูศพของกล้วยแล้วก็พูดอย่างไม่เกรงใจว่า นางกล้วยนี่มันตายเหมือนกับหลานข้าเลยวะนี่ก็แสดงว่ายายจวงเป็นปอบจริงๆ คำพูดของตาอ่ำเป็นความจริงเหมือนกับที่ลูกๆหลานๆของยายจวงสงสัยอยู่แล้วทุกๆคนจึงไม่โกรธคำพูดของตาอ่ำแต่สุมหัวคิดกันว่า จะปล่อยให้ยายจวงเป็นปอบ เที่ยวออกอาละวาดแบบนี้ไม่ได้แน่เพราะจะต้องมีคนตายขึ้นมาเรื่อยๆจะไปแจ้งความให้ตำรวจมาจับผีปอบก็คงไม่มีตำรวจคนไหน กล้าหาญถึงเพียงนั้น มีเพียงตาชอบสัปเหร่อเพียงคนเดียว ที่จะช่วยชาวบ้านได้ สัปเหร่อ ใครๆก็รู้กันดีว่า จะต้องมีวิชาดีติดตัว งั้นคงไม่ปราบผีได้หรอกชาวบ้าน และทุกคนในครอบครัวของตากลม จึงพร้อมใจกันไปพบกับสัปเหร่อที่หลังวัดสัปเหร่อชอบก็เต็มใจ ที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน ในค่ำคืนนี้ จะมีการจับผีปอบเกิดขึ้น สัปเหร่อชอบให้พวกหนุ่มๆช่วยกันนำเครื่องในสัตว์มาห้อยไว้ตามกิ่งไม้ สัปเหร่อชอบกับพวกชาวบ้าน ก็คอยหลบซ่อนตัวอยู่ในที่บริเวณนั้นเพราะปกติวิสัยของปอบหรือกระสือกระหังจะชอบของสดๆและเหม็นคาว วิธีนี้เป็นวิธีที่บรรดาหมอผี มักจะใช้ปราบผีจำพวกนี้มากที่สุดแล้วก็เป็นจริง เมื่อยามดึกสงัด ยายจวงเดินตัวแข็งทื่อ ตรงเข้ามากัดกินเครื่องในสัตว์ที่ห้อยอยู่ตามกิ่งไม้อย่างอร็ดอร่อย สัปเหร่อชอบ จึงค่อยๆเดินอ้อมมาทางด้านหลังของยายจวงแล้วใช้สายสิญจน์คล้องไปที่คอของยายจวงยายจวงล้มลงนอนกับพื้นกรีดร้องเสียงดังแล้วก็เงียบเสียงลงไป ชาวบ้านและลูกหลานของยายจวง ต่างก็กรูกันเข้ามาดูร่างของยายจวง แล้วทุกๆคนก็ต้องสะดุ้งเพราะร่างของยายจวงนั้น กำลังบวมอืด ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณ สัปเหร่อชอบพูดว่า นี่แหละมันเป็นบาปกรรม ที่ยายจันแม่ของยายจวงสร้างเอาไว้ ชอบนักเชียว เลี้ยงผีสางนางไม้ พอยายจันตายลงไป ไม่มีใครเลี้ยงดูมัน มันก็เลยเข้าสิงยายจวง นับตั้งแต่นั้นมา แล้วทุกคนก็คิดออก โดยเฉพาะตากลม ยายจวงเป็นผีปอบมาช้านานแล้ว นี่ตากลมต้องอยู่กินเป็นผัวเมียกับผีปอบมานานแรมปีเลยหรือนี่ คิดได้เท่านั้น ร่างของตากลมก็ล้มลงนอนราบกับพื้นดินด้วยอีกคน ลูกลูกหลานหลานและชาวบ้านต่างก็เข้าใจเหมือนกันว่า ตากลมคงจะเสียใจที่ยายจวงมีสภาพเป็นแบบนี้ เพราะมันเป็นสภาพที่น่าสมเพชยิ่งนัก ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลและกัลยาณมิตรทุกท่าน